สวัสดีครับศึก Kings ครับรอบรองชนะเลิศวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้เราจะเตะกับทีมชาติซีเรียเวลาสองทุ่มนะครับซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกระตุ้นให้ลูกทีมคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อถวายแด่ในหลวงไปฟังเสียงซิโก้ครับ
ก็ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของนักฟุตบอลในสนาม แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่เป็นแฟนบอลจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่มาดูคิงส์คัพครั้งนี้นะครับ นะจะเสียดาย เพราะว่าทีมที่เราเชิญมาเนี่ยเป็นทีมชั้นนำของเอเชีย ไม่ใช่ทีมอะไรไม่รู้นะครับ ฉะนั้นแล้วฟีฟ่านะให้เป็นการอุ่นเครื่องของ ระดับ top A นะครับระดับเกรด A ฉะนั้นนะการเปลี่ยนตัวก็คือแบบบอลโลกรอบคัดเลือกเลย ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกับเป็นการจำลองบอลโลกรอบคัดเลือกไกลๆ ฉะนั้นทุก
ส่วนกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับบอกว่าแม้ทีมที่แข่งคิงคัพครั้งนี้จะมาจากชาติอาหรับรูปร่างสูงใหญ่แต่เราได้เน้นการป้องกันการโจมตีด้านข้างเป็นพิเศษรวมถึงซ้อมการยิงจุดโทษมาแล้วครับ
ก็คิดว่าพวกเราก็เล่นบอลกับพื้นอยู่แล้วครับก็ พี่โก้ก็บอกอย่าให้ให้ให้ อาหรับพยายามอย่าอย่าให้ปิดปิดการคอร์สสองข้างอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ให้โยนเข้ามาข้างในได้ง่ายๆอะไรเงี้ยครับครับก็ อยากให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนครับก็มาเชียร์ พวกเราในสนามกันเยอะๆครับก็แมตช์นี้พวกเราจะคว้าสามแต้มเพื่อ ถวายให้กับพ่อหลวงพวกเราด้วยครับ
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการแถลงข่าวของ Kings Cup นะครับโดยตัวแทนทั้งสี่ชาติทีมชาติไทยส่งโค้ชใกล้ลุ่งตีจักสังพร้อมกับมิก้าชูนนศรีแถลงความพร้อมว่าทีมสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเกมแรกกับซีเรียในคืนวันพรุ่งนี้ได้มีโอกาสดูเทปของซีเรียที่อุ่นเครื่องแพ้เวียดนามเห็นจุดอ่อนคู่แข่งหลายอย่างมั่นใจว่าจะผ่านซีเรียเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับส่วนกุนซือของซีเรียไอมานฮาคีมยอมรับว่าที่แพ้กับเวียดนามเพราะนักเตะล้าจากเกมลีกที่เพิ่งจบฤดูกาลแต่เชื่อว่าเกมวันพรุ่งนี้นักเตะจะสดพอที่จะสู้กับทีมชาติไทยได้อย่างสนุกนะครับไทยกับซีเรียเตะกันสองทุ่มนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นจอร์แดนกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เตะกันห้าโมงเย็นตามเวลาของไทยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ ส่วนฟีฟ่าเองได้ประกาศอันดับแรงกิ้งอย่างเป็นทางการนะครับล่าสุดไทยขยับขึ้นมาสองอันดับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดของโลกอันดับที่สิบเจ็ดของเอเชียและยึดเบอร์หนึ่งอาเซียนได้สำเร็จหลังจากฟิลิปปินส์ตกไปอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบของโลกนะครับส่วนศึก Kings Cup ครั้งนี้ทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อยู่อันดับที่เจ็ดสิบของโลกจอร์แดนอันดับที่แปดสิบซีเรียอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลกสูงกว่าไทยทั้งนั้นแต่ไทยเราไม่กลัวครับ จากกรณีเงินล่องหน สิบห้า ล้านบาทที่เป็นกระแสข่าวนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงออกมาชี้แจงว่าเงินจำนวนนี้ยังอยู่ในบัญชีของสมาคมและที่สำคัญถ้าครบ สามสิบ ล้านบาทเมื่อไหร่จะแจกจ่ายเป็นเงินโบนัสอัดฉีดให้กับนักเตะหลังจากที่เข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดฟุตบอลโลกโซนเอเชียได้ไปฟังเสียงของพลตำรวจเอกสมยศครับ
เท่าที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย จะต้องจ่ายแน่นอนนะครับคือเจ็ดสิบล้านบาทเป็นการค้าง ชำระภาษี และค่าปรับอีกเจ็ดสิบล้านบาทเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทนี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะครับเมื่อเข้ามาเนี่ย เงินไม่มีให้ผม มีแต่หนี้เบ็ดเสร็จก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทุกคนจะถามบอกว่าแล้วทำไมไม่เอาเงินสปอนเซอร์มาจ่ายก็อย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีสปอนเซอร์คนไหนเขาจ่ายทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาทยอยจ่ายเป็นงวดงวด
พลตำรวจเอกสมยศบอกอีกว่าสมาคมชุดเก่าทิ้งหนี้เรื่องของภาษีไว้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทด้วยนะครับตอนที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกับเรื่องของภาษีกับเลโอเนลเมสซี่ที่มีคดีค้างจ่ายภาษีครับ วันนี้ดาวเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่ใส่สูทไม่ได้มาเก็บตัวกับทีมชาติอาร์เจนตินาในศึกโคปาอเมริกานะครับเพราะเมสซี่และพ่อของเขาต้องให้การต่อศาลในเมืองบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรกในคดีหลบเลี่ยงภาษี สี่ล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า ทั้งคู่ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและบอกว่าได้จ่ายเงินภาษีก้อนนั้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าศาลตัดสินว่าทั้งคู่มีความผิดอาจต้องโทษจำคุก สอง ปีและโดนปรับหนักแต่คาดการณ์กันว่าจะโดนแค่โทษปรับเป็นเงินก้อนโตนอกจากนี้นอกจากเมสซี่เองทางการสเปนกำลังจับตาดาวเตะดังๆอย่างเนย์มาร์ ฮาเวียร์ มาสเคราโนและซาบี้ อลอนโซในคดีหลบเลี่ยงภาษีครับ ส่วนนักเตะคนแรกที่เข้าสู่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอลาคือ อิลคาย กุนโดกันนะครับกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วัย ยี่สิบห้า ปีที่อกหักไม่ได้ไปยูโร สองพันสิบหก กับทีมชาติเยอรมนีเพราะบาดเจ็บแต่เซ็นสัญญากับทีมใหม่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สี่ ปี คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ศึกฟุตบอลนัดกระชับมิตรคืนนี้นะครับน่าจับตาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีทีมสิงโตคำรามอังกฤษเปิดเวมบลีย์นะครับต้อนรับโปรตุเกสซึ่งไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเพราะว่าได้รับสิทธิ์พักหลังจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศเพิ่งจะสิ้นสุดลง คืนนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเป็นช่องเจ็ดถ่ายทอดสดนะครับ ด้านนุสราต้อมคำมือเซตเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยเซ็นสัญญาร่วมทีมเฟเนบาเซ่นะครับในลีกวอลเลย์บอลของตุรกีในฤดูกาล สองพัน สิบหก สองพันสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว โดยเตรียมร่วมทีมกับคิมคยอนยอนนะครับ หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าคิมยอนคุง กัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งนุสราและนักวอลเลย์บอลสาวไทยตอนนี้มีโปรแกรมแข่งรายการมองเทอร์มาสเตอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เกมที่สองเจอกับสาวดัตช์ในคืนนี้นะครับ ตีสองสิบห้านาทีหลังจากที่เมื่อคืนสาวไทยเพิ่งจะเอาชนะเซอร์เบียได้อย่างสุดมัน สามต่อสอง เซตครับ แล้วก็ลุ้นวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับสำหรับสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือว่า ยู ซี ไอ เตรียมที่จะประกาศว่าอแมนดาคาเธอได้ไปโอลิมปิกหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เมื่อวานหมดลุ้นไปแล้วประเภทบุคคล เพราะว่าเธอตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์โลกนะครับทำให้อันดับโลกอยู่อันดับที่ สิบห้า มีคะแนนสะสมไปไม่ถึงพลาดโควต้าไปโอลิมปิก แต่สมาคมกีฬาจักรยานไทยทำหนังสือส่งไปยังสหพันธ์จักรยานนานาชาติเพื่อขอสิทธิ์ wild card ให้กับอแมนดาตั้งแต่เดือนมกราคมและได้รับการพิจารณาอยู่นะครับ เพราะประเทศบราซิลเจ้าภาพโอลิมปิก qualify ไปโอลิมปิกแน่นอนแล้วทำให้มีโควต้า บี เอ็ม เอ็กซ์ ว่างอยู่หนึ่งที่นั่งลุ้น เจ็ด มิถุนายนเพื่อให้อแมนดาได้ไปโอลิมปิกมาร่วมสวดมนต์ให้เธอได้ไปกันด้วยนะครับแต่จักรยานเองได้จุฑาทิพย์มณีพันธ์นะครับไปแข่งโอลิมปิกประเภทถนนหญิงเรียบร้อยถือเป็นสมัยที่สองของเจ้าบีจุฑาทิพย์มณีพันธ์ครับ ปิดท้ายที่ไฮไลท์กีฬาสุดมันครับ กระทิงดุสเปนโชว์ฟอร์มได้ดุสมชื่อนะครับถล่มเกาหลีใต้ไปถึง หก ประตูต่อหนึ่งแต่แชมป์เก่า สอง สมัยของศึกยูโรต้องจับตาว่าพวกเขาจะดุอย่างนี้ในศึกยูโรที่เตรียมที่จะเริ่มขึ้น สิบ มิถุนายนนี้หรือไม่หลังจากฟุตบอลโลกก็ถือว่าเป็นฟอร์มตกนะครับเพราะว่าตกรอบแรกไปสวัสดีครับ